ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญเท้ามหาพรหมนะผม นี่ครับหลังเป็นพระศิวลีมหาลาภนะผม นี่ครับออกวัดหนองบัวนะผมเนี่ยครับจังหวัดพิษณุโลกนะผม นี่ครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะผม นี่ครับสวยๆเลยนะผมนี่ครับ พระพรหมนี่ก็เป็นเทพแห่งโชคลาภเหมือนกันนะผมเนี่ยขอพรนะผม นี่ครับวัดหนองบัวนะครับ นี่ครับเท้ามหาพรหมนะผมเนี่ยครับเหรียญสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับหลังพระศิวลีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยจังหวัดพิษณุโลกนะผม เนี่ยพระศิวลีมหาลาภนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญพระสังฆจายเหมือนกันนะผมเนี่ย เป็นเหรียญพระสังฆจายหลังเจดีย์นะผมเนี่ย วัดสิริมงคลนะผมเนี่ยครับหรือว่าวัด ถลุงเหล็กนะผมจังหวัดลพบุรีนะผม เนี่ยสร้างโดยหลวงพ่อแป้นนะผมเนี่ยวัด ถลุงเหล็กจังหวัดลพบุรีนะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับเหรียญสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับลมดำเดิมๆเลยนะผมเนี่ยครับ วัดสิริมงคลนะผมเนี่ยครับหรือวัดถลุงเหล็กนะผม เนี่ยครับ เนี่ยอำเภอโคกสำโรงนะครับจังหวัดลพบุรีนะผม เนี่ยเป็นพระสังฆจายมหาโชคลาภนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยหลังเป็นพระเจดีย์อย่างนี้นะผม เนี่ยรุ่นสร้างกุฏินะผมเนี่ยครับ เจดีย์หลวงพ่อแป้นนะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเหรียญสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นเหรียญจปรนะผมเนี่ยพระสมเด็จพระปิยมหาราชนะผม เนี่ยหลังเป็นพญาครุฑนะผมเนี่ย แบกเสมาอย่างนี้นะผม เนี่ยที่ระลึกครบร้อยห้าสิบปีนะผมเนี่ย วันพระราชสมภพนะผมเนี่ย เนี่ยวัดหลวงพ่อโอภาสีนะผมเนี่ยวังมดกรุงเทพนะผมเนี่ยออกปีสี่หกนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเหรียญคมสวยมากนะผมเนี่ยปีสี่หกนะผม เนี่ยสมเด็จพระบรมปิย มหาราชนะผมเนี่ยที่ระลึกร้อยห้าสิบปีนะผม เนี่ยวันพระราชสมภพนะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นเนี่ยตาสัญลักษณ์จปรนะผม เนี่ยข้างนี้ก็เป็น เนี่ยเป็นคาถานะผมเนี่ย เป็นครุฑแบกสีมาอย่างนี้นะผม เนี่ยวัดหลวงพ่อโอภาสีนะผม เนี่ยเหรียญที่สวยเลยครับเดิมๆเลยนะผมเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญพระราหูอมจันทร์นะผมเนี่ยครับ หลังเป็น เนี่ยหน้าพระลักษณ์นะผมเนี่ยเป็นยันนะผม เนี่ยของหลวงพ่อสมชายสุกาโมนะผมแห่งวัดหนองคลิ้มนะครับสระบุรีนะผม เนี่ย รุ่นเสริมดวงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยจะต่อโค้ดซอเสือคมๆตรงนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยต่อโค้ดลึกๆเลยนะผม เนี่ย ก็ช่วยในด้านหนุนดวงนะผมเนี่ยราหูนะผม เนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะผมเนี่ยวัดหนองคิมนะครับ เนี่ยด้านหลังก็เป็นเนี่ยเป็นยันเป็นหน้าพระลักษณ์นะผม เนี่ยก็เกี่ยวกับมหาเสน่ห์มหานิยมนะผมเนี่ยโดยอาจารย์ เนี่ยสมชายสุกาโมนะผมเนี่ย พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ย เขียนสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับอันนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพระดีพระคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับผมครับผม